ทั้งหลาน คุณอย่าแล้วยังจะยึดครองจิงเทียนมาไลฟ์สดด้วยกัน คุณไม่อายบ้างเหรอ คุณตบฉัน
คุณเข้าใจผิดแล้ว ที่เราไลฟ์สดก็เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตการทำงาน
ผมยังไม่ได้ไปหาคุณเลย คุณก็มาหาถึงที่แล้ว ผมถามคุณหน่อย ภาพจากกล้องวงจรปิดของถังหลานกับคนร้าย ใครให้คุณมา
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง มีคนส่งมาให้ฉันแบบไม่ระบุชื่อ ส่งมาในอีเมลของฉัน
ส่งอีเมลให้ผม
ฉันลบอีเมลไปแล้ว ฉันเก็บไว้แค่คลิปวิดีโอ
คุณถูกหลอกใช้แล้ว คุณรู้ไหม คนร้ายที่ลักพาตัวคือคนที่หยางเจิ้นหามา ทุกอย่างเป็นแผนของหยางเจิ้น
อะไรนะ ที่แท้หยางเจิ้นเป็นคนทำ
ไม่ อย่างน้อยก็มีเรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่หยางเจิ้นทำแต่เป็นคุณที่ทำ
ฉัน ฉันทำอะไร
บนบรรจุภัณฑ์อาหารของเทียนตุคนที่วางยาพิษก็คือคุณใช่ไหม
คุณใส่ร้ายฉัน ฉันเป็นผู้บริหารระดับสูงของเทียนตูนะ ทำไมฉันต้องวางยาพิษด้วย
นี่ก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากจะถาม คนกันเอง ทำไมต้องทำร้ายคนกันเอง หรือว่า คุณอยากจะทำลายกลุ่มเทียนตูหรือไง
หลานหลาน เรื่องภาพจากกล้องวงจรปิด เธอก็แค่ถูกใช้เป็นเครื่องมือ เรื่องวางยาพิษร้ายแรงแบบนี้ ผมว่าเหยียนหลิงไม่น่าจะทำ
งั้นคุณบอกผมมา ใครเป็นคนทำ
ตรวจสอบออกมาแล้ว คนนั้นคือไม่ใช่พนักงานในบริษัทเหรอ
พนักงานในบริษัท น่าจะเป็นหัวหน้าหวังแผนกขาย ทำไมต้องเป็นเขา ตอนสินค้าตัวท็อปล็อตก่อนยอดขายตกลง เขาก็ปัดความรับผิดชอบไปทั่ว เรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือเขาแน่
แล้วเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
ๆ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ พวกเราโดนอาหารเป็นพิษจนวุ่นวายไปหมด จะมีเวลาไปโทษเขาได้ยังไง
ฉันว่านะ มีคนกำลังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
อย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนเธอ ขายบริษัทตัวเองง่ายๆแบบนั้น
ถังหลาน ดึกขนาดนี้แล้ว ฉันไปส่ง
ไม่ต้อง ไปอยู่กับเหยียนหลิงของเธอเถอะ
พี่ค่ะ ปล่อยให้เธอไปเถอะ ไปส่งฉันที่บ้านนะนะคะ
หลีกไป
ทั้งหลาน
กล้าผลักฉันเหรอ?